วันนี้เราจะมีหัว F นะครับ ตัวเนี้ย พาเลทเนี้ยทั้งพาเลทนะครับเอ่อน่าจะราวๆประมาณ สามแสน ตัวคือ ตอนนี้เราจะพยายาม clearance เพราะว่าหนึ่งคือคงไม่ไหวนะครับ ถ้าจะขนไปที่ตึกใหม่นะครับ อ่าตัวนี้จะเป็นรูปตัว เอฟ หก หก ที นะครับ ก็คือเป็นหัว F เกลียว อ่า เป็นสินค้าของ แซด ดี นะครับ แต่ตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่โรงงานเดียวกับตัวที่เป็นหัว F ของแบรนด์ชื่อดัง เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาไปใช้งานการันตีได้ครับว่าใส่กับหัว อาร์ จี หก รับรองครับว่าไม่หลวมนะฮะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันฮะลังนึงจะมีอยู่ ห้าพัน ตัวเนาะ ราคา เดี๋ยวผมบอกก่อนเลยนะฮะ บนปกติเนี่ยร้อยหนึ่งเนี่ยผมขายอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท วันนี้ผมขายให้ราคาพิเศษเลยนะครับ หนึ่งร้อย ตัว หนึ่งร้อย บาท นะครับ ถ้าซื้อยกลังอย่างเงี้ยลังละ ห้าพัน ตัวนะครับ ปกติมัน ห้าพัน ใช่ไหมผมขายตอนนี้ยกลังเนี่ยลังละ สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ผมมีอยู่จำนวนประมาณ สามแสน ตัวย้ำนะครับ เป็นสินค้ามาตรฐานแบรนด์ของบริษัทชื่อดัง การันตีว่าเป็นโรงงานเดียวกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองแกะกันดู อ่า เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวแกะกันดูเลยนะครับว่า ตัวสินค้าเป็นแบบไหน ผมรับรองเลยฮะ ใช้ดีนะครับ ไม่มีปัญหาแน่นอน ไอ้เนี่ยนะฮะ หนึ่งพัน ตัว เดี๋ยวแกะกันให้ดูเลยนะฮะ การันตีได้เลย นี่นะครับ อ่า ถ้าคุณไม่เห็นยี่ห้อนะฮะ ถามว่าตัวเนี้ย เป็นหัว F อย่างดีนะครับ เป็นเกลียวธรรมดาเนี่ยนะฮะ นะครับ อันนี้คือเป็นของแบรนด์ แซด ดี นะครับ อ่า นะครับ สนใจลองเข้ามาคุยกันนะครับ อ่า ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไป